สวัสดีครับ ผม M Product Specialist ประจำโชว์รูมฟอร์ดมหานครบางนากม13นะครับจากช่อง PM Ford นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถรุ่น Limited นะครับตัวนี้เป็น Limited Open Cab นะครับเกียร์ manual 6 Speed นะครับค่อนข้างหายากนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าออปชันนะครับที่รถคันนี้มีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่คันนี้แต่งเสริมขึ้นมาจะมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันทีละส่วนเลยนะครับผมเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับ รถคันนี้เราติดสกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้เป็นติดเสริมเข้ามานะครับเป็นชุดแต่งเสริมนะครับเห็นไหมครับจะเป็น สกู๊ปฝากระโปรงนะครับแบบเตี้ยแต่ว่าเป็นสีดำด้านนะครับผม ครับนี่ครับจะมีร่องนะครับแล้วก็มี ช่วงนูนนะครับของตัวสกู๊ปนะครับผมดูดุดันนะครับผมเท่เลยนะแบบนี้ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวอักษร Ford นะครับสีแดงตัดกับสีดำนะครับผมพร้อมไฟ LED นะครับ3จุดตัวอักษร Ranger นะครับสีแดงนะครับแล้วก็ตรงส่วนของคางหมูเนี่ยจากที่เป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำด้านนะครับผม ครอบไฟหน้านะครับผมแล้วก็จะมีสีดำด้านนะครับมีตัวอักษรนะครับคำว่า Ranger อยู่บริเวณนี้ตัว Limited นะครับเวลาดูนะครับแยกด้านหน้าก็จะมีไฟ Daytime ด้วยนะครับตรงบริเวณนี้นะครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับผมดูฮะด้านข้างคิ้วล้อนะครับ6นิ้วนะครับผมแบบมีหมุดนะครับตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดหลอกนะครับผมไม่ได้เจาะเข้าไปในตัวรถจริงนะครับผมเพื่อให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับทีเด็ดนะครับ ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับของ Oasis นะครับผม อย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวนี้ครับ จะเป็นเปลี่ยนเป็นยาง Monster นะครับผมสเปคยางเนี่ย265นะครับ50 R20 นะครับผมก็คือตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด20นิ้วนะครับผม ต่อมานะครับเป็นตัวครอบแก้มนะครับผมสีดำด้านนะครับครอบกระจกสีดำด้านนะครับแล้วก็จะเป็นเบ้ามือเปิดนะครับแล้วก็ข้อมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับตัวนี้มีตัวอักษร Ranger นะครับสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็ด้านบนนี้นะครับ จะมีคิ้วกันสาดนะครับแล้วก็ราวหลังคานะครับปกติราวหลังคาที่เราจะเห็นนะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเงินตัวนี้เป็นสีดำด้านทั้งอันเลยนะครับผมที่ด้านข้างนะครับประตูหน้าเนี่ยก็จะมีคำว่า Limited นะครับ ตัวอักษรโครเมียมนะครับอยู่บริเวณนี้แล้วก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับที่ด้านข้างบันไดข้างเนี่ยตัวนี้ก็มีขอบนะครับเป็นสีเงินตรงนี้ด้วย ที่ด้านท้ายนะครับตัวนี้จะมีครอบ นะครับฝาถังน้ำมันด้วยนะครับผมลายแบบนี้เลยมีคำว่า Ranger สีแดงนี้นะครับผม แล้วก็ทีเด็ดนะครับของรถคันนี้เลยคือเจ้าตัวนี้ครับผมเป็น roll bar เหล็กนะครับแบบมีมือจับด้วยนะครับผมก็จะมีรูปภูเขานะครับตัวอักษรออฟโรดสีแดงดู ตัดกับสีดำนะครับตัวนี้แต่งเท่ๆเข้มๆไปเลยนะครับผม ตัวอักษรนะครับ 4x4 นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Open Cab 4x4 นะครับผมของรุ่น Limited นะครับ ครอบไฟท้ายนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็พอมาถึงด้านหลังนะครับมี roll bar เหล็กแล้วนะครับเสริมความเท่ด้วยกันชนท้ายเหล็กนะครับผมเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับจากตอนแรกเป็นกันชนท้ายโครเมียมนะครับมีเซ็นเซอร์เราก็ยกเซ็นเซอร์ตัวเดิมนะครับมาติดให้กับกันชนท้ายเหล็กนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับตัวเซ็นเซอร์แล้วก็จะมีห่วงนะครับสีแดงนะครับ2ห่วงตรงนี้นะครับห่วงเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับเท่ด้วยนะครับผมจะมีไฟนะครับ ไฟป้ายทะเบียนนะครับ2จุดตรงนี้นะครับ ที่ฝาท้ายนะครับตัวนี้ก็จะมีครอบนะครับกันรอยนะครับ สีดำด้านนะครับเขียนว่า Ranger ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่โลโก้ Ford นะครับมาจากโรงงานจะมีกล้องติดมาให้นะครับบริเวณนี้เป็นกล้องถอยหลังนะครับผมเวลาเราถอยหลังก็จะมีภาพขึ้นให้ด้วยนะครับตัว Limited ตัวนี้ครับก็จะมี ฝาท้ายแบบ Easy Lift Tailgate นะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยลดแรงนะครับเวลาเราเปิดปิดฝาท้ายนะครับผมปกติเนี่ยฝาท้ายเวลาเราเปิดรถกระบะทั่วไปมันจะหนักนะครับตัว Limited เองนะครับตัวนี้เห็นไหมครับเบาแรงนะครับมือเดียวก็สามารถปิดนะครับตัวฝาท้ายได้เลยนะครับก็ที่บริเวณฝาท้ายนะครับตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า Limited เป็นตัวอักษรโครเมียมนะครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Limited นะครับกุญแจของเขาเนี่ยเป็นกุญแจ My Key นะครับผมซึ่งที่มือเปิดนะครับจะมีการล็อกนะครับสามารถล็อกประตูนะครับหรือว่าปลดล็อกได้โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจนะครับผมกุญแจเนี่ยเราไม่ต้องแตะเลยเราแค่มีกุญแจในระยะนะครับแล้วก็สามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อก ได้เลย มาดูกันที่ภายในนะครับผมตัวนี้พอเปิดเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเบาะเลยนะครับที่ต่างออกไปจาก XLT นะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวกุญแจนะครับตัวนี้เป็นกุญแจแบบ My Key นะครับผมเป็นกุญแจแบบ ไม่ต้องใช้ตัวบิดนะครับผมเป็น Push Start ก็คือตัวนี้เป็นเกียร์ manual เนี่ยเราเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็เหยียบเบรกเราก็สามารถกดปุ่ม Push Start นะครับตรงบริเวณนี้เพื่อ start รถได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้ที่จะต่างออกไปจาก XLT นะครับก็คือหน้าจอนะครับตัวนี้จะมีหน้าจอขนาด8นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ Sync 3สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธเล่นเพลงได้เลยนะครับตัวนี้ออปชันมาเต็มแน่นอนนะครับสำหรับตัว Limited ก็จะมีไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับปัดน้ำฝนออโต้นะครับผมจะเหมือนกับ XLT เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีการปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้านะครับซึ่ง XLT จะไม่มีนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจหรือมีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาหาเราด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ